ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงพ่อหลวงร9ทรงชักเพียรอธิบายคนไทย ทรงอธิบายกลายเป็นหลักทฤษฎีใหม่ ทรงอธิบายกลายเป็นหลักทฤษฎีใหม่พระราชทานคนไทยกว่า 40 ทฤษฎี ขอเชิญชวนประชาชนชาวไทย น้อมนำปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ใครมีที่นาที่สวนที่ไร่ ใครมีที่นาที่สวนที่ไร่ ปรับแปลงที่ดินเสียใหม่ด้วยโคกหนองนาโมเดล พัฒนาคุณภาพชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมคือเป้าหมาย ร่วมใจน้อมนำคำสอนพ่อหลวงไทย ร่วมใจน้อมนำคำสอนพ่อหลวงไทย ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่สู่โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเริ่มที่จิตอาสา ความคิดก้าวหน้าทำงานมีจุดหมาย ดินน้ำคนป่าสังคมอยู่สุขสบาย ดินน้ำคนป่าสังคมอยู่สุขสบาย หากแม้นทำได้นำพาเมืองไทยเรายั่งยืน พัฒนาคุณภาพชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมคือเป้าหมาย ร่วมใจน้อมนำคำสอนพ่อหลวงไทย ร่วมใจน้อมนำคำสอนพ่อหลวงไทย ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่สู่โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเริ่มที่จิตอาสา ความคิดก้าวหน้าทำงานมีจุดหมาย ดินน้ำคนป่าสังคมอยู่สุขสบาย ดินน้ำคนป่าสังคมอยู่สุขสบาย หากแม้นทำได้นำพาเมืองไทยเรายั่งยืน หากแม้นทำได้ เมืองไทยเรา ยั่งยืน สายฝนรินพำย้อยคนคอยก็ยิ่งห่วงโคกหนองนาแล้วลวงฤดูแล้งก้าวผ่านไป แม่นไกลไกลใจยิ่งไกลคอยปีกลับมาถึง คะนึงแฟนแสนฮักคนไทยผู้ไกลผ่าน ฤดูกาลมาถึงแล้วคืนเฮือนซานเฮาขอพี่ มาสร้างแปลงแต่มื้อนี้ยั่งยืนแท้ แม่นแน่นอนขอวอนเจ้า ให้เต้าคืนโอเด้แฟนโอ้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  โอ้โอ้ยคนไทย เอ้ย
เศรษฐกิจพอเพียงเป็นหนทางรอดของชนชาวไทยท่ามกลางชาวโลกวุ่นวายแต่ชน
เพิ่นเว้าอยู่ในห้องนั่นแหละครับผม เฮ็ด5 ไร่พ่อใหญ่หมาน กับเฮ็ดผมนี่60 ไร่ได้เข้ากระสอบซ้ำกัน สิ่งที่ผมขาดทุนคือหยังครับผม ค่ารถไถ
ไทยอยู่เย็นเป็นสุขเพราะลูกๆน้องนำทำตามพื้นดินทำโคกหนองนาสุขกันทั่วหน้าชาวประชาชื่นบานผักสวนครัวปลูกทั่วถิ่นฐานโคกหนองนาทำทั่วเขตทามผู้คนคืนบ้านรวมแรงรวมใจ ชาวโลกขาดแคลนอาหารแต่ชาวไทยนั้นมีกินมากมายมากพอแบ่งปันแบ่งขายโคกหนองนาอุ้มชูเราไว้สร้างเสริมรายได้ ให้มั่นคง
วอนคนไทยขึ้นบ้านไปโดนนานขึ้นบ้านขอพี่มาสั่งแปลงตั้งแต่บัดนี้บัดนี้และบัดนี้บัดนี้สุขีแท้แม่นแน่นอนนั่นแหละนาพี่ชายนาฮักกันนาสัญญากันไว้อย่าไหลลืมคำเด้ออ้ายเอ้ยอย่าไหลลืมคำพี่ชายเอ้ย พี่ชายเอ้ย
ทั้งหมด กล่าวพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 พร้อมกัน เริ่มครับ
ว่าเศรษฐกิจพอเพียง คือทฤษฎีใหม่ ของอย่างนี้จะนำความเจริญให้ประเทศได้ แต่ต้องมีความเพียร และต้องอดทน ต้องไม่ใจร้อน ต้องไม่พูดมาก ต้องไม่ทะเลาะกัน ถ้าทำโดยเข้าใจกัน
เอาใหม่ครับ ผิดตั้งแต่ท่อนแรกแล้วนะครับ เอาให้ได้นะ
มันกินกุ้งหอยปูปลา มันกินกุ้งหอยปูปลาแล้วก็ป้าป้าป้าแล้วก็ป้าป้าป้า เป็นไงฮะ มันเดินลุยอาด้วยลุยอา ลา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 